สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าทีมงานนอพันนิพานะคะ มื้อนี้มาจวดน้ำนอพันนิพา นี่นะคะ ทีมงานนอพันนิพาตอนนี้พี่ต้นกำลังเติมน้ำมันรถบอพร้อมลุย พร้อมทำการแสดง หน้างานเราก็อยู่บ้านจังหันนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็น นี่ฟังตรงขามตะกี้พากันมาถมทีให้หลวงตานี่นะคะ ตอนนี้เราก็มีกุฏิแล้ว
วันนี้เปลี่ยนไหมมันบอก
แม่นครับ ดินยังทางนั่นล่ะ
พร้อมทำการแสดงนอพันวิภา มีงานใส่เฮาก็ไปเฮ็ดอยู่หันล่ะว่าแต่เอิ้นใช้ว่าแต่ชวนไปเบิด ถ้าว่างก็ได้ไปบ่ว่างก็บ่ได้ไป ล่าสุดทีมงานป่าจ้อก็วิ่งปากบ่อนะคะ เฮาเห็นรถให้ทีมงานแล่นซะรถมันหลายก็เลย ออกมาแล่นนำนอพันนิภา เพราะว่านอพันนิภาวิ่งงานหมู่บ้านนะคะ โอ้ ดินหลายแท้เห็นผลงานพี่ต้นก็ยังเหมือนเดิมฝีมือสุดยอดมาก ลอกหน้าต้องยกให้พี่ต้น ว่ามันเทพบเทคอนกรีตไปแล้วเรียบกริบ สุดยอดเลยพี่ต้นนี่ ฝีมือไม่ตก โอ้ เท่าสิ่งไปก่อนเพื่อนแล้วพ่อยอด มาวิ่งรอบนี้ก็เถ้าแก่ก็มีรถมาเพิ่มหนึ่งคันก็คือรถเถ้าแก่เองนะคะ ขับเอง ได้ข่าวว่าแรงซะด้วย เดี๋ยวเรามาดูความแรงของเถ้าแก่ว่าจะแรงสมคำล่ำลือหรือเปล่า เสี่ยหนุ่มขับเองนะคะคันนี้ คันสีชมพู สรุปนอพันนิพามีรถร่วมสี่คัน ห้าคัน เสียงทอผู้ใด
มันเหรอ
โอ้ ไม่ใช่งานเหมานะคะ งานเที่ยว แต่ว่าดิน ล้นกระบะ มาแล้วรถแรงมาแล้ว เถ้าแก่ขับเองคันนี้ แรงไม่แรงดูเอา เนี่ยไม่ได้คุยนะคะ ดูดูที่แกลอกมาเนี่ยแบบเนียนกริบข่อยว่ามันเขาเทคอนกรีตหมดแล้ว เนียนหลาย เรื่องความสวยเรื่องระเบียบเรียบร้อยเนี่ยต้องพี่ต้นเลยผลงาน ไม่ได้โม้เลยดูจากเนี่ย ดูเบิงเบิงนี่
ผลงานเป็นที่ประจักษ์
งามคักหลอกหน้าบักงามเลย
ไหนวะ
ฝีมือไม่เคยตก จะกี่ปีกี่ปีพี่ต้นก็สุดยอดเหมือนเดิม
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เราไปวิ่งเทในหมู่บ้านนะ หูหมังเทพบลตี ปิดท้ายด้วยเท่าแก่สายซิ่ง ไป ล่าสุดหลงทาง โอ้ยเนาะ บ้าอีหลีว่ะ อย่ามาติดลมเด้อ <laughs> ตัวเถ้าแก่มานำ <laughs> เถ้าแก่ เถ้าแก่อย่าปล่อยเด้อเถ้าแก่ตีเลขพามาผิดทาง
เห็นบ่
ฮะ ไสเราอยู่ไส
ฮะเอาไปยันนั่นสิว่าหนีเนาะไปไปออกก่อน
เถ้าแก่กับผีบ้ามานำบัดนี้เอ้า
<laughs>
ก็บ่ท่ากันแน่เนาะพ่อก็ได้
ถ้าพ่อยันนั่นสิเราสิอย่างสิ
เฒ่าพ่อใหญ่ใด
พ่อใจอยู่ขวางทางอยู่นั่นดิแต่ว่าพูดพูดพูดระวังสิก็เลยว่ามันมาเทศทางพี่เดี๋ยว
เอาเถ้าแก่ออกก่อน
ไปเราไปก่อน
เถ้าแก่ถามว่าเจ้าพาข้อยมาหยังว่าซั้นว่า
<laughs>
เที่ยวแรกก็หมานแท้เนาะหลงบ้าน บ่ได้หลงบ้านดอกบ่รู้หม้องเท เขาเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวาเลยไม่เจอ
เฮียนพ่อใหญ่เบียว
เรือนยายเบี้ยว
เฮียนยายเบียวเหรอ
เออ ไสล่ะยายเบี้ยวมาลัดแหมยายเบี้ยว
เขาหูแล้วแล้วสี่เฮ็ด
ตกท่อบ่ล่ะ มันหลบกันได้บ่รึขึ้นไปเลย อ๋อ ขึ้นไปเลย เบิ่งให้พอเลาเอารถมาจอดไว้หม้องนี้ ไผสิไปเห็นรถนายหน้า นายหน้าบ่ได้เลยบัดหลังอะ เฮ้ย เสากับกะขากระจก
เสียหนุ่มว่าจะพาไปว่าอย่างนี้ <laughs> บัดใดรถสิบล้อขนอ้อยเขาขึ้นมา
แม่พร แผนกแจกตั๋ว ควายตื่น ควายตื่นรถดำ รถดำหยังหล่อแท้ มันว่ามันเหลียวเบิ่งเลยว่ะ
ใช่นะ
พาเถ้าแก่ลงทีบลงแดนตีเหล็กนี่บ่ไหวเลย เรียบร้อยหนึ่งเที่ยว เก้าโมงครึ่ง เที่ยวแรกของเราเช้านี้นะคะ อากาศก็หนาวหนาว
หาบ่จ้า
เอ้ยหนาว ลมรมรม รถคันนี้คือจอดนักเลงแท้ ฮะ เออ รถอ้อยคันนี้เป็นเหตุทำให้เราไปผิดเส้นทาง แท้ๆเขาซี้ให้หลบรถอ้อยตีเหล็กก็ว่าแม่นเขาซี้ให้ไปเท
ตอนนั้น ทีมงานเขามากันรถว่าเออรถหนักค่อยๆไปก่อน
เออเจ้าของก็ว่าแต่เขาไปทางพู้นก็พาเถ้าแก่หนุ่มไปบาดนี้
เออ
ไปคนละคนละซอย โอ้ไปคนละซ้ายกับขวาน่ะ ปานเอาตลับเมตรมาวัดว่าลอกนาวะ ออนซอนคัก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศนอพันนิภานะคะ วันนี้เราก็วิ่งอยู่ สี่ขุนพล ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ